โอเคครับอยู่กับผมจุนซี่ ผมมาแล้วครับแดนเนรมิตไอ้น้อง โอ้ย มันเป็นจริงนะเนี่ย ฝากคืนนะฝากคืนนะ นี่ครับทุกคนเอ็นถ่ายอยู่อ่ะ
ใช่เยอะ
นี่ครับทุกคน โรตี50 บาทครับน้องๆ หวานเจี๊ยบ วังแล้วครับทุกคน อ่ะดีวะ
กดละกดละ
ผมมาถึงวังแล้วครับทุกคน อันนี้บ้านผมเอง บ้านจุนซี่ ไอ้ไผ่เข้าบ้านกูไหม บ้านกูเอง ทุกคนครับเดี๋ยวไปดูข้างในบ้านผมกันนะครับไปครับ เอาไอ้ไผ่ไม่มาด้วยกันนะ นี่บ้านผมเองบ้านผมจริง
มันเข้าไปได้เหรอนั่นน่ะ
บ้านผมขยะเยอะหน่อยนะครับพอดีผมไม่ใช่คนรักสะอาด โอ้ย บรรยากาศเหมือนล่าท้าผีเลยครับทุกคนมีบันไดด้วยทุกคนขึ้นดีไหมครับขึ้นไม่ขึ้น ที่มันขึ้นได้ว่ะ ขึ้นดีไหม
ไม่ดี ไม่ดีหรอก
ไม่แต่มันอาจจะขึ้นไปดูข้างบนก็ได้นะ
ไม่ควร
ไม่ควรหรอครับ
ไม่ควรดีกว่า
ติดตาม EP หน้าครับถ้าคือกดไลค์เกิน 1,000 เดี๋ยวผมจะไปขึ้นให้ดูครับ
<laughs>
โอเคครับจบการรีวิวบ้านผมเพียงเท่านี้ครับ